ความสุขของเด็กชายชายครับ ล่าม ก่อนไปล่าม ระหว่างทาง เดินเล่นกินหญ้าตามใจชอบครับ พลายมาริโอไปแล้วครับ ไปบางหมาแล้ว มาทำงานนิคม ทุกรถหกล้อไปกลับทุกวันครับ ควาญครับ โชเฟอร์ก็ก่อนขึ้นไม้ครับ ก่อนขึ้นไม้ก็เอาช้างมาส่ง พอส่งเสร็จทำงานเสร็จ ก็ใส่รถหกล้อไปล่ามก่อน แล้วก็มาขึ้นไม้ครับ ดูความสุดยอดของควาญ แล้วก็ของหลวงไก่ครับ สาไก่ พลายประเสริฐก็หาเล็มหญ้าอยู่แถวๆ เนี้ยครับ มีเวลาก็ ถึงจะมีหญ้าไม่มีหญ้าก็ หญ้าประปรายก็ ก่อนจะเข้าหลัก ก่อนจะเข้าป่าไปล่าม ก็ปล่อยกินแบบเนี้ยก่อนนะครับ กินต้นกล้วย กินหญ้า แล้วก็ลงเล่นน้ำ แช่น้ำ สบายดีครับผม <sighs> มาเร็ว ร้อน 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 อยู่ที่ร่มก่อนวะ มา มา ครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะปล่อยเร็วครับ เพราะว่าไม้อยู่ใกล้มาเรื่อย แล้วก็อยู่กลางริมแดน ไม้ต้นใหญ่ๆ ครับ ก็ไม่กี่ต้นก็เต็มรถ คันรถแล้วครับ ก็ดึงจากไกลมาใกล้ครับ เจาะที่ยากนะครับ เหลือที่ง่ายไว้ทีหลังครับ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยภายหลังนะครับ การทำงาน มา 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 เร็วๆ ไป ไป แช่น้ำแล้วไป ทรายมาเอ็ม ทรายเอ็ม เมื่อเอ็ม ทรายมาเอ็ม ไอ้ไรดีกว่าก่อนนั้นไม่ออกเลย ยังแคลเซียมเกลือแร่เลยวะ แกกินหรอยจังตอนนั้น ก๋วยเตี๋ยวนั้น มา ทรายมาเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม ร้อนเนี่ย ไปแช่น้ำไป มาเอ็ม กุมมาเอ็ม กุมถอยมา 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 กุมถอยมานี่ ไม่ร้อนเนื้อยืนอยู่ กุมถอยมานี่เอ็ม กุมมาเอ็ม กุมถอยมาเอ็ม กุมถอยมาเอ็ม ถอยหลังถอย เร็วๆ ก็ กุมถอยมานี่ อ๋อ ว่ากุมถอยหลังถอยนี่ กุมถอยมา ว่าผ้ามันจากนี่